ห่างหายกันไปนานกับการรีวิว ไอ ดี ตัวบัคเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า ที่เรารักตลอดไป วันนี้บอกได้คำเดียวว่าโคตรโหดโคตรอันตราย คุณทอหรือโอดินพลัง สิบสาม ล้าน พร้อมจัดอาวุธยุงแบบเบิ่มๆ จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า ตลอดไปซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายของเรานะครับทุกคนนะที่เราได้ทำการเล่นนะครับผมก็ก็รับชมคลิปต่อนะครับผมตอนนี้ทางผมเนี่ยมีบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man วันละสามสิบห้าบาทนะครับผมซึ่งถ้าจ้างสามวันเนี่ยดันพลังฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ถ้าใครอยากดันพลังอย่างเดียวทุกคนผมมีบริการคือห้าสิบบาทนะแต่ผมไม่การันตีเรื่องพลังมันจะขึ้นนะครับผมเพราะว่าการดันพลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับของใน ไอ ดี นะครับผมก็จะมีการจัดรูปทีมนะครับผมแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็จัดกลยุทธ์ให้นะครับผมนะห้าสิบบาทนะแต่ผมบอกเลยว่าจ้างแบบว่าสามวันดันพลังดีกว่านะครับผมนะตรงนั้นมาทุกคนผมอัปเดต ไอ ดี คุณทอให้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับทุกคนอันดับที่สองก็เป็นซายหยอสูเต๋นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเป็นใครนะครับทุกคนตอนนี้นะเพราะว่าตอนที่ตอนก่อนหน้านี้จะเป็นคนเขียนไทยนะครับผมหรือพี่เขียนไทยนั่นเองนะครับทุกคนนะ ของอันดับที่สามก็เป็นปาปิบันนะครับผมแซดนะครับผมแล้วก็เพเยอร์เซเว่นนะครับผมแล้วก็เอ็มสล็อตนะครับผมแล้วก็ยูจินะครับผมแล้วก็ไทเกอร์ต้องทีมสดใส หก เอ็ม บีซ่านะครับผมนะ วาย แมน นะครับผมตรงนี้นะเฮ้ยผมอ่านข้ามไปมั่วหมดเลยนะทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะผมส่วนตัวละครไม่ใช่ตัวละครสุดแกร่ง ผ่านด่านก็อยู่ที่หนึ่งนะครับผมคุณทองของเราส่วนตัวละครสุดแกร่งเป็นอยู่ที่สองนะครับผมซึ่งที่หนึ่งก็เป็นคุณซายหยอสูเดนะครับผมตรงนี้แล้วก็กิลตอนนี้เราอยู่กิลที่หนึ่งนะครับผมเป็นกิลของ Avenger คือกิลของเราเองนะครับผมซึ่ง ไอ ดี สายฟรีของผมตอนนี้ก็ล่วงไปอยู่อันดับที่สามสิบสามนะครับผมก็ยังเล่นอยู่นะครับผมบางคนบอกว่าให้พี่อัปเดตหน่อย ไอ ดี สายฟรีเดี๋ยวพี่จะหาเวลามาอัปเดตให้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้พี่ค่อนข้างติดธุระมากๆนะในการทำคลิปนะก็ฝากทุกคนกดไลค์เนี่ยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มาทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันนะจะมีทำเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะครับผมแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าแล้วเป็นเซิร์ฟเวอร์หกสองสี่ของจานน็อตนะครับผมใครอยากดูเซิร์ฟเวอร์ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมตรงนี้นะมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมว่าคุณทอเนี่ยจัดอาวุธยุงมันเนี่ยมันจะแค่ไหนนะครับทุกคนก็จัดเป็นอาวุธยุงเฉพาะสามดาวนะครับผมตรงนี้แล้วก็เป็นยุง passive ขั้นสองแล้วตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้รีวิวให้ดูกันเลยนะตรงนี้เป็นยุง passive ขั้นสองตัวละครก็จะมีเป็นแฟต part สองอาวุธสามดาวนะครับผมเป็น จี โฟร์ part หนึ่งนะครับผมอาวุธเฉพาะสองดาวแล้วก็เป็นยุง part สองอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับผมแล้วก็เป็นโกเคสึ เอาใส่มาเพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความอึดให้ทีมนะครับทุกคนตรงนี้แล้วก็เป็นคอเกริวนะครับผมซึ่งคอเกริวตรงนี้คือต้องเติมถึงเท่าไหร่ผมไม่มั่นใจนะในตัวในตัวเลขนะครับทุกคนแต่น่าจะเลยกรอบหมูไปเยอะอยู่นะครับผมส่วนคอเกริวตรงนี้นะแล้วก็เป็นด้วงครับทุกคนใส่ให้มันครบคอนะเพราะว่าตอนเนี้ยในคอเกริวมันต้องใช้สายต่อสู้สองตัวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้คุณทอได้ปลดเป็นไอ้นี่แหละครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออรูนรูนเขาเรียกว่าปลดตรงเกาะอมตะแล้วนะครับผมก็จะทำให้พลังค่อนข้างเยอะแบบมากๆเลยนะตรงนี้นะเออผมขอดูดิมันสามารถอัพดาวอะไรได้ปะคุณทอเหมือนจะอัพไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะอัพพลังให้คุณทอได้หรือเปล่า ขอส่องหน่อยแล้วกันตรงนี้ก็ขอแวะอัพพลังหน่อยนะครับทุกคนไม่ได้เข้ามาอัพพลังให้คุณทอนานๆตรงนี้สิบสามล้านเดี๋ยวผมลองอัพหน่อยดิฟึบใส่ไป ใส่ไปทุกคน ใส่ไปผมบอกแค่นี้ว่าอัพพลังเนี่ยมันได้แค่ความเท่นะครับผมส่วนความเก่งเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนการอัพพลังนะฟึบใส่ไป ตรงนี้ใส่เป็นปีศาจไปก่อนแล้วกันนะครับผม เอออันนี้ก็ใส่เป็นฮีโร่สองอัน อัพดาวไปฟึบโอเค แล้วก็ตรงนี้มีฮีโร่ไหมเหมือนจะไม่มีฮีโร่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใส่เป็นฮีโร่แบบนี้ไปก่อนนะเพื่อเพิ่มพลังมา เจ็ดหมื่น นะครับทุกคน ก็คือมันอาจไม่เยอะมากนะเพราะว่า มันไม่ครบสามแถวนะครับผมส่วนปีศาจตรงนี้ก็ใส่ครบๆมาแล้วอาวุธก็ใส่เฟี้ยวๆมาแล้วนะครับผมคุณทออ่ะใส่ตรงนี้ไปอีกหนึ่งโอ้โหเพิ่มอีก สามพัน ตรงนี้มีอาวุธไหม เหมือนจะไม่มีอาวุธอัพดาอ่านี่มีอาวุธครับผมใส่ไปพลังเพิ่มอีกแสนหนึ่งครับผมตรงนี้โอเค ถือว่าสวยถือว่าสวยเทคนิค โอเคไม่เป็นไรครับผมอ่ะเราใส่คืนให้เหมือนเดิมนะเพราะว่าพลังไม่ใช่ทุกอย่างครับผม ความเก่งคือทุกอย่างนะเดี๋ยวเราจะไปเอาหวดใน พี วี พี กันด้วยผมขอใส่เป็นไล่โจมตีเหมือนเดิมนะครับทุกคนเป็นเลือดเย็นฟึบ ฟึบ แล้วตรงนี้ฟึบไปโอเค ส่วนตรงนี้ใส่เป็น เอออะไรวะ ใส่เป็นแผ่นเนี้ยเขาเรียกแผ่นอะไรแผ่นระเบิดแผ่นระเบิดแผ่นระเบิดอยู่ไหนเอ่ย แผ่นระเบิดใส่ไปก่อนครับผมตรงนี้ โอเค ฟึบตรงนี้อย่าลืมเข้ามาเปิดนะครับผมมันจะมีให้ฟรีหนึ่งครั้งนะตอน rate up วันนี้นะนี่ผมได้มาพอดีเลย ได้มาบอกก็ซัดเลยแล้วกันทุกคนใส่ไปเลยครับผม โอเคครับผมตรงนี้นะมาดู rune ใน ไอ ดี คุณทอนะตอนนี้ก็เป็น rune เกาะอมตะนะครับผมก็ปลดเป็นที่เรียบร้อยครับผมตรงนี้ ก็เพิ่มพลังมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมการปลด rune ตรงนี้นะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะทำเป็น rune หัวใจนั้นต่อนะหัวใจนั้นก็ขาดอีกแค่อันเดียวนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าปลด rune หัวใจนั้นนะก็คือซื้อจากตรงเนี้ยเดือดเดือดบอกได้คำเดียวว่าเดือดเดือดนะ rune หัวใจนั้นนี่เดือดจริงๆนะผมพลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ไอ ดี ของดอคุณทอก็ ค่อนข้างเยอะเยอะแบบเยอะจริงๆ เยอะแบบดันได้แบบดันได้แบบเบิ่มๆอ่ะทุกคนดันได้แบบโหดๆนะแต่แบงค์เหลือหกแบงค์ตอนนี้นะเอ๊ะเดี๋ยวพาไปดูใน house นะครับผมตอนนี้ ใน house หน่อยละกันอัพพลังได้หรือเปล่าอัพพลังได้หรือเปล่าฟึบ ฟึบขอส่องที่ figure เนี่ยครับทุกคน อัพพลังได้หรือเปล่าแล้วก็คุณทอให้ผมช่วยแนะนำไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอแพ็คของแดงด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแพ็คของแดงที่น่าซื้อในเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันนะครับทุกคนว่ามีแพ็คไหนน่าซื้อบ้างนะเดี๋ยวเราไปแนะนำกันนะครับผมตรงนี้อืม ตัวละครสี่ดาวเดี๋ยวค่อยทำนะทรัพยากรไม่พอมาดูกันที่แพ็คของแดงก่อนแล้วกันนะแพ็คของแดงต้องเป็นแพ็คสัปดาห์หรือเปล่าขอส่องก่อนนะแพ็คของแดง แพ็คของแดง ของแดงก็คือตรงนี้นะผมมองว่าเนี่ยแพ็คของแดงนะไม่ต้องอะไรเลยของแดงผมมองว่าตรงนี้น่าซื้อสุด อยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะมีให้ซื้ออะ ตรง ตรงที่มันมีให้ซื้ออะทุกคน มันจะมีให้ซื้อตรงไหนวะ นี่นี่มันจะมีให้ซื้อตรงนี้นี่นี่ผมมองเลยว่าตรงเนี้ยคือคุ้มที่สุด พวกนี้คือคุ้มนะครับผมตรงนี้นะ เนี่ยอันเนี้ยร้อยสี่สิบเก้าก็ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับคนที่ขาดพวกดาวม่วงนะตกไปร้อยสี่สิบเก้าแล้วตรงนี้ก็อาจจะแพงหน่อยนะอันนี้สามร้อยสี่สิบเก้าก็ดีทุกคนแค่สองแพ็คนี้พอนะสำหรับแพ็คของแดงนะแล้วก็ในดูในร้านค้าดิอันนี้มันตกไปร้อยสี่สิบเก้านะผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามีตรงไหนคุ้มกว่านี้อีกเปล่าเออขอส่องก่อนนะครับผมตรงนี้ฟึบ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  อันนี้สามร้อยอันนี้ก็คุ้มครับผมสามสี่เก้านี่คุ้มทุกคนคุ้มเลยถือว่าแจ๋วเลยสามสี่เก้าอันนี้ร้อยสี่เก้าก็คุ้มครับเหมือนกันคุ้มเหมือนกัน เหมือนอันนี้น่าจะถูกกว่าแพ็คในนั้นด้วยนะทุกคนนะสองแพ็คนี้ดีกว่าแหละเออคุ้มคุ้มคุ้มส่วนแพ็คพันหกนี่ผมมองว่าไม่นะไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวแพงไป แพงไปตรงนี้ของแดงของแดงของแดง ของแดงไม่มีครับทุกคนน่าจะเป็นสองแพ็คแล้วนะที่น่าจะคุ้มนะครับผมกับแพ็คของแดงนะครับทุกคนก็น่าจะคุ้มแล้วแหละสำหรับสองอย่างนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปรีวิวอาวุธเฉพาะของเจ้ายุงเลยนะผมตอนนี้ ก็คุณซายหยอดสุเดอยู่ที่หนึ่งนะไม่รู้ว่าเราจะไหวเขาหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองจัดทีมหน่อยรักกันนะครับผมเอาแฟนมายืนกับยุงนะตรงนี้อ่าเป็นประมาณนี้แล้วกัน เป็นประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้ผมว่าผมอยากใส่ตัวอื่นมาแทนด้วงว่ะเพื่อเพิ่มลูกไฟ เพิ่มลูกไฟซะหน่อยนะ เพิ่มลูกไฟซะหน่อยใส่ตัวไหนดีอะ ใส่ตัวไหนดีไม่มีไอ้สี่ขาแล้ววะ อ๋อไอ้สี่ขาตรงนี้ผมจะเอามาใส่แทนด้วงว่ะแต่ไม่เป็นไรเอาคอมนี้ก่อนนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะไหวคุณไซหยอดสุดเดป่ะนะขออนุญาตใช้แปดสิบเพชรนะครับผมลุย จะไหวคุณไซหยอดสุดเดป่ะโอ้โหเหมือนจะไม่ไหวครับผมตรงนี้ เหมือนจะไม่ไหวทุกคน ฟึบ อื้อหือ เขาวางเหมือนกันนะ แต่เขามีคิงนะครับทุกคน เราเปิดไปก่อน จังหวะนี้จากแฟลชประกายแสงของเรา และแฟลชประกายแสงของคุณไซยอสุเดชสัตว์คืนมา อื้อหือ แบบยังไง เบิ่มเบิ่มคือลือ และเขาซัดมาต่อ เขามีซุยริวนะ มันจะได้เปรียบเราตรงที่ว่าซุยริวเนี่ยมันสามารถเตะทะลุโลกเกริวได้นะครับผมตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาต่อ มาต่อ ทีมเราค่อนข้างเสียเปรียบนะ ตอนนี้เสียเปรียบอย่างมากนะ เพราะว่าตัว ยู อาร์ อย่างซุยริวเนี่ยมันเก่งมากๆนะครับคนในการทำลายโล่นะ แล้วก็เจ้าคิงเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับทุกคนใน พี วี พี ตอนนี้นะ ซึ่งคุณทอยเราพลาดคิงไปนะ น่าเสียดายมากๆครับผมตรงนี้ ยังไงระเบิดกันไป ระเบิดกันไป แล้วไฟประกายแสงปาดไปต่อ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคน ปาดต่อ ฟึบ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 ฟาบกัน ผมขอดูซิว่าเราจะแพ้ยังไงนะ แต่ผมจะดูให้จบนะครับทุกคน ยุงปาดใส่ไปจังหวะนี้ บึ้มไป บึ้มไป ยังติดโลกเกเรอยู่ครับผม แล้วก็เจ้าแฟลชประกายแสงไล่ปาดคืนกลับมาครับผม คืน super telekinesis ครับผม เพิ่มกระหน่ำแดงให้ทั้งทีม แล้วโดนแฟลชไล่ปาดมาครับผม ยังไง และยูเขาปาดคืนมาใส่โกเคสเสื้อของเราครับผม เรียบร้อยไหม ยังไม่เรียบร้อยผม แล้วแฟลชเรายัดไปต่อ แฟลชเรายัดไปต่อ ยังไง แล้ว จี โฟร์ ที โฟร์ ที ไฟว์ เราฉีดยัดหน้ากันไปครับผม เพิ่ม damage กันหน่อยจากแฟลชประกายแสงของคุณไซยอดสุดเดชนะครับผม ระเบิดกันไปแล้วคิงติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้โห คิงเฉพาะสามดาวซะด้วย โอ้โห อย่างนี้แม่งโคตรโกง ผมบอกเลยคิงเฉพาะสามดาวเนี่ย โกงจะจัด ระเบิดกันไปแล้วโกงแค่สืบเตะธรรมดาผมเพราะไม่มีลูกไฟใช้นะผมช็อตนี้ แล้วก็แฟลชไล่ปาดมา โอ้โห ยุงเราตายครับผม เฮ้ยผมว่านะ ผมว่าเราอาจจะต้องเอายุงหลบนิดนึง อาจต้องเอายุงหลบนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้แล้วผมว่า จี โฟร์ เนี่ย ยังไงมันตายแน่นอน แต่มันจะได้ burn เลือด ซึ่งผมมองว่าการใส่ จี โฟร์ เข้ามาในจังหวะนี้ ก็ไม่ค่อยมีผล ผมขอลองใส่เป็นโซนิกแล้วกัน อ่า แล้วตรงนี้ผมขอวางเหมือนเดิม ผมขอวางเหมือนเดิมดูทุกคน ผมขออนุญาตใช้หนึ่งร้อยเพชรนะ เพราะว่าหนึ่งร้อยเพชรจะได้รับกล่องสุดท้ายนะผมยังไงคุณทอน่าจะจัดครบกล่องสุดท้ายอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ชนะก็ อย่าว่ากันนะครับผม ตรงนี้ไป ไม่ชนะก็อย่าว่ากันนะ โอ้โห ไม่ชนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวโกเคสิพาร์ทไอโกเคสิ ยู อาร์ เข้ามาเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณทอน่าจะจัดแน่นอนแล้วนะ ตรงนั้นเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ถ้ากูมีโกเคสิ ยู อาร์ นะครับผม ปาดไป แล้วก็ปาดกลับคืนมา ยี่สิบเก้าล้านครับผม แล้วก็ปาดมาต่อ โอ้โห แรงจัดจัดเจ็ดสิบสองล้าน damage ยังไง ระเบิดไหม แล้วเขาปาดไม่หยุดไม่ย่อน หกสิบเก้าล้าน แรงจัดจัด แล้วเขาปาดอีกแล้วครับผม มันจาก passive ของคิงนะครับทุกคนตรงนี้ ผมบอกเลยว่าปาดทั้งวัน แล้วเราปาดคืนไป แล้วยังไงต่อเขาปาดมาต่อบึ๊บบึ๊บบึ๊บ แรงจัดจัดทุกคนตรงนี้ แรงจัดจัดแล้วเราขอปาดคืนบ้าง คือ meta เนี้ยตอนที่โกกิสึยังไม่มาเนี่ยมันเป็น meta ที่วัดกันที่แฟตด้วยนะครับทุกคน แล้วก็วัดกันที่ยุงสองตัวเนี่ยวัดกันที่แฟตกับยุงนะว่าใครปั้นสุดกว่ากันนะ เพราะว่าแฟตแม่งแบกจริงๆใน meta เนี่ยแฟตแม่งแบกจริงๆทุกคน อ่ะเราตัดลูกไฟเข้าไป เดี๋ยวเขาได้ปาดไงเขาได้ปาดไงแต่เราตัดลูกไฟเขาไงทุกคนมาดูกัน แต่ยิ่งผมว่าเราได้เปรียบนะตรงนี้ แล้วปาดใส่ทะเลลึกเขาตายไป หรือแล้วปาดไอ้นี่เขาไม่ตายวะแฟดประกายแสงแต่เราได้เปรียบมากๆเลยนะผมดูทรง ปึ๊บมาคือ super telekinesis ครับผม แล้วก็เขาซัดไปโอ้โหติดโล่ครับผม ยังติดโล่กันอยู่ระเบิดกันไประเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยยุงเขาตีธรรมดามาเพราะมีลูกไฟใช้แล้วก็ปาดต่อไป ไอ้ผมว่าผมวางตัวค่อนข้างดีทุกคนเอาโซนิกกับบล็อกลูกไฟเขาด้วยนะเออ แต่เราจนแพ้ดิประเด็นน่ะเราแพ้ดิทุกคน เฮ้ยทรงเราดีมากนะผมว่าเราเอาแฟดเขาไม่ลงเว้ย โดนแฟดเขาซัดด้วยทุกคนดูดิแฟดเขายังไม่ติดไม่ย่อท้อนะเห็นปะ คือแฟดเขาไม่ติดไม่ย่อท้อเห็นปะสังเกตดูนะ คือแฟดเขาค่อนข้างแบบปั้นมาดีมากนะโอ้โหตรงเนี้ย ดูดิ เหลือสามต่อหกทุกคน โดนป่าไปตรงนี้ยังติดโล่นะแล้วอาชูราโมโตยัดหน้าที่คิงมาแต่คิงเขาปั้นมาอึดอยู่ครับผมติดไม่ย่อท้อไปแล้วแฟดเราซัดไปต่อบึ๊บมาหูแต่แฟดเขาปั้นสุดว่ะ ดูดิ ผมว่าเราต้องไปอัปเกรดแฟดให้คุณทอซะหน่อยละทุกคนตรงนี้ มันวัดกันที่แฟดจริงๆเว้ยเราเอาแฟดเขาไม่ลงเว้ยตรงนี้นะ เฮ้ยผมไปอัปเกรดแฟดให้คุณทอนะว่าคุณทอใส่แผ่นอะไรอยู่นะทุกคนสำหรับเจ้าแฟดตอนนี้นะ ผมว่าแฟดตอนนี้มันต้องเน้นแรงแล้วเว้ย ความเร็วไม่มีผลแล้วนะสำหรับแฟดนะตอนนี้ความเร็วไม่มีผลแล้วนะถ้าเป็น passive พิเศษขั้นสองนะ เออมีโจมตีอติอติ critical เนี่ยผมว่าสำคัญเอามาใส่ให้แฟดได้ตรงนี้นะโจมตีความเร็วผมว่าไม่มีผลละ อาจจะต้องเปลี่ยนของให้คุณทอนิดนึงนะสำหรับชิ้นตรงนี้นะแปลตัด critical แล้วก็ตรงนี้อาจจะต้องหากาบับดีๆนะตรงนี้ต้องรีนะทุกคน รีให้คุณทอกันนะแต่มันใช้ห้าร้อยสี่สิบเพชรไง เขาจะว่ากันนะต้องหาพวกอัตราคงอัตราคิให้มันแบบทะลวงเข้าลึกๆเนี่ยนะส่วนตรงนี้แผ่นโอเคนะผมว่าแผ่นน่ะแจ๋วเลยสำหรับแผ่นของคุณทอนะตรงนี้คือแจ๋วเลยครับทุกคนเป็นแผ่นแร่ติกับแผ่นแทงทะลุนะ ส่วนการปั้นตรงนี้ก็ของไม่พอทุกคน หลักๆคือของไม่พอนะไม่เป็นไรทุกคน อันนี้สนับสนุนหนึ่งตัวอัพดาวโอเคผมทำให้ก่อน มันหลายๆอย่างว่ะหรือยุงยุงเรามีเรายุงเราไม่ได้ไม่ย่อท้อด้วยไง ตรงนี้ เดี๋ยวมางัดกันใหม่ทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทวงอันดับหนึ่งให้คุณทอนะคลิปหน้าคลิปหน้าผมขอยัดตรงนี้ก่อนฝึกพลังเพิ่มอีกหมื่นสองไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปทำนะครับทุกคนมันคือตัวประกอบนะเราทำแค่ตัวหลักของเราพอ โอเคทุกคนเป็นประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe นะเดี๋ยวใครอยากโดนตีออกคลิปก็เหมือนเดิมทุกคนทักมาหาในไอดีของคุณทอได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมยัดให้นะยัดออกคลิปให้เลยนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ